พี่ เอาเรื่องไม่อยู่พี่เรื่องไปเกิดแล้วพี่ พี่มีสติครับพี่ พี่ไปเกิดแล้ว พวกนั่นเลยหมดแล้ว
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและพี่แฝด V2 นะครับผมนะ ผมกำลังเดินทางไปที่ห้างนะครับที่ผมสร้างไว้ให้กับชายกิจและน้องจำปาแต่ก็ตอนนี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับผมนะ ทุกคนได้ไปดูคลิปของชายกิจบ้างหรือยังที่ น้องเนี่ย <coughs> กับจำปาและลุงมั่นได้คุยกัน แล้วก็อโหสิกรรมให้กันทุกอย่างที่ทำไว้ ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่น้องกันได้นะครับถึงจะไม่รักกันก็ตามไม่พี่นะเริ่มนี้ก็เรา เรียกว่าอะไรให้อภัยกันได้พี่ตีก็อย่าเพิ่งดราม่าหรือว่าอย่าไปว่าน้องชายหรือว่าน้องจำปานะครับ ก็เข้าใจสิ่งที่เราพลาดพลั้งสิ่งที่น้องจำปาพลาดพลั้งคิดผิดไป เอาผู้ชายคนที่อะไรว่าอะไร ไอ้เพชรอะมันไม่ดีอะแล้วทำร้ายพ่อเขาด้วยนะทำร้ายพ่อจำปาด้วยหรือว่าลุงมั่นเนี่ยโดนทำร้ายนะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็โดนลงโทษละไอ้เพชรโดนจับไปขังคุกใต้ดินเรียบร้อยพี่นะ นำพงจับตัวไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเนี่ย กำลังจะเดินไปห้างถ้ามีโอกาสจะลุงมั่นหรือจะน้องจำปาที่ห้าง จะพูดคุยกับน้องนะเพราะว่าทางเส้นทางนั้นหรือว่ามันมีน้ำที่สามารถ ลงมาหา อาหารของป่าต่างๆนะเพื่อไปประกอบอาหารได้ตอนเย็นนะ อาหารเย็นหรือว่าอาหารเช้าอย่างเงี้ยลุงมั่นจะพาจำปามาหา ของป่าประจำก็ถามว่าจำปาเคยเป็น ลูกสาวอดีตผู้นำเมืองลับแลเนี่ยถามว่าถ้ากลับไปหาน้าดอกแก้ว ที่เมืองลับแลได้ไหมเขาก็พร้อมจะให้เข้าไปนะแต่จำปาเลือกที่จะอยู่กับพ่อและแม่แท้ๆของนางซึ่งพ่อแม่แท้ของนางก็ไม่ได้เป็นคนรวยอ่ะก็เป็นคนจนๆคนลำบากเงี้ย น้องจำปาก็ไม่อยากทอดทิ้งไม่อยากจะ อากตัญญูนะพี่นะ แต่น้าดอกแก้วก็บอกว่าอยากให้ครอบครัวจำปาเนี่ย ไปอยู่ ในเมืองลับแล ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วลำบาก เห็นแล้วแบบ ดูแบบ ตามมีตามเกิดอ่ะ หาเช้ากินค่ำไหมพี่ฮะ ก็คือถ้าเข้าไปอยู่ในเมืองลับแลแล้วผู้นำพงก็บอกว่า สามารถเข้ามาได้นะเพราะว่า น้องจำปาก็เคยทำเรื่องดีๆไว้กับเมืองลับแลมากมายนะถึงพ่อเขาจะเป็นคนชั่วเลวทรามก็ตามนะ ครับ ตอนนี้ไอ้ผู้นำบ้าคลั่งเนี่ยอยู่ในกำมือของ ลุงเลี้ยงผีหายห่วงได้ มัน ไม่มีอะไรเหลือแล้ว มีแค่ตัวเปล่านะทุกวันนี้ก็ เหมือนจะสติไม่ค่อยดีแล้วพี่นะครับ มันเคยว่าอะไรของออกจากตัวมันเนี่ยมันกลายเป็นคนบ้าไปเลยนะสมองไม่เต็มแล้วทุกคน เป็นคนเออไปแล้วอะเอาง่ายๆเลยนะครับก็เวรกรรมที่ทำไว้อะสิ่งที่มันก่อไว้อะคือ เวรกรรมทั้งนั้นนะตามมันมาจนทันแล้ว แล้วผมมีโอกาสไหมนะพี่ๆนะผมจะขึ้นไปหาลุงเลี้ยงผี ด้านบนกับท่านฤาษีที่ช่วยกันล้างคำสาปนะครับ ตอนเนี้ยเรื่องคำสาปอะ ไม่ค่อยคิดมากแล้วนะครับ แต่ จะเป็นห่วงลุงเลี้ยงผีที่ ต้อง ทำการ จัดการไอ้ผู้นำบ้าคลั่งเนี่ยยังไงให้อยู่หมัดนะครับ ซึ่งก็เป็น คนชั่วคนหนึ่งที่ทำเรื่องเลวร้ายได้สุดๆทุกคนนะ มันทำได้แม้กระทั่งให้ ลูกของตัวเองเนี่ย นะ โดนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีนะครับ มันทำได้หมดนะ คนมันไม่คิดอะไรแล้วทุกคนนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราเดินทางไปที่ห้างดีกว่าฝากทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์ผมด้วย support ผมโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับผมนะหรือใครไม่สะดวกก็สามารถกดข้ามได้นะครับผมนะแล้วขอบคุณพี่ๆ FC ที่เข้ามาอุดหนุนกล้วยม้วนของผมนะกล้วยม้วนอมน้ำผึ้งที่ผมได้ขายกับน้องอ๋อมนะใครสนใจนะพี่ๆนะผมจะ ให้ติดต่อไปทางเพจนะครับเพจเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ ID นะครับ ID บ้านเขียวนะ LEK 052544นะครับ ใครสนใจกล้วยม้วนอมน้ำผึ้งหรือว่า เผือกอบน้ำผึ้งหอมๆมันๆกรอบๆอร่อยมั่นใจความกรอบ ยิ่งกินยิ่งเพลินยิ่งเคี้ยวยิ่งฟินนะสโลแกนทางร้านผมนะทุกคนโอเคพร้อมแล้วเดินทางไปที่ห้างกันดีกว่าทุกคนนะไป let's go โอ้เส้นทางในป่าวันนี้ค่อนข้างจะชื้นมากๆทุกคนนะหน่อไม้ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ เราสามารถเก็บไปกินได้นะทุกคนนะ เก็บไปกินเก็บไปต้มทำแกงเล็กๆน้อยๆนะพี่นะเราไม่ได้เอาไปเยอะเอาแค่พอกินนะครับไปดิ เดี๋ยวผมจะหาเมนูก่อนนะ ผัดหน่อไม้พี่โอ้นี่กินได้นะเห็ด เขาเรียกว่าเห็ด วัวเบิ้งนะภาษากะเหรี่ยงเห็ดวัวเบิ้งก็คือ เห็ดหน่อไม้ไม้ลวกนะเห็ดไม้ลวกจะอร่อยมากผัดน้ำมันหอยอร่อยสุดๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกับข้าวกินในป่านะเอาหน่อไม้ในป่าแหละ สับหั่นสับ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 แล้วผัดเผ็ดหมูให้พี่นะโหพูดแล้วน้ำลายหกเลยทุกคน อากาศค่อนข้าง ที่จะดีมากๆแดดออกนะท้องฟ้าสดใสนะครับพี่ๆ แล้วก็ที่สำคัญนะ ฝนตกเมื่อคืนน่ะทำให้เช้าเนี่ยอากาศแจ่มใสอากาศเย็นทุกคน น้ำในป่าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ๆนะ ไปทุกคนทางนี้นะครับทางไปห้างผมนะ ถ้ามีโอกาสผมจะมาต่อเติมห้างเรื่อยๆนะ จุดที่ผมทำห้างไว้เนี่ยมันสวยแล้วก็อากาศดีมากพี่ FC นะ รู้สึกว่า มันดูอบอุ่นนะครับด้านใน ทุกคนดูเจ้าตัวนี้เอาไว้นะ แล้วผมจะจับมันนะมันจะหุบตัวอัตโนมัติพี่ๆนะ ตึ้งนี่กลมเลย ไปแล้ว ถ้าในภาษาการ์ตูนเรียกว่าโปเกมอนนะ กลมมากนะครับ ไป เดินทางกันต่อครับทุกคน กล้องหลุดโฟกัสอีก น้ำใสมากพี่แล้วก็น้ำเนี่ยเยอะมากนะครับ โอ้ดูเห็ดดิ มันขึ้นตรง ต้นไม้แห้งนะพี่นะ ครั้งที่แล้วผมมาผมเจอแตนตรงนี้รังหนึ่งตอนนี้หายหมดแล้ว นะพี่ นี่เป็นรังแตน หายหมดแล้ว ไปเดินทางกันต่อ ธรรมชาติสวยทุกคนดูดิ ลมพัดเย็นๆพี่ อยู่ในป่าเนี่ยสบายใจมากนะ อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ย คือปลอดภัยแน่นอนนะครับ พี่ๆครับ จุดนี้เนี่ยเวลาผมเดินผ่านเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ เป็นเจ้าของตรงนี้นะต้นไม้ต้นนี้ทุกคนดูดิ รากไม้มันสวยนะ เหมือนมีบางอย่าง สิ่งสถิตอยู่ตรงนี้นะแต่เราแค่มองไม่เห็น แต่เขาอะเห็นเราตลอดเวลาพี่ๆนะครับนะ ดูหินพวกนี้ที่อยู่ข้างๆต้นไม้เนี่ย มันดูมันเป็นที่พักหรือว่าที่นั่งสมาธิของคนที่ถือศีลหรือเปล่านะครับ บางทีผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ความรู้สึกของแบบเวลาเรามีเซนส์อย่างเงี้ย เรารับรู้ได้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนี้นะตอนนี้เขาอาจจะเห็นผมอยู่ แต่ผมไม่เห็นเขาเนาะ เรื่องแบบนี้เขาจะ สิ่งเหล่านี้เขาจะปรากฏตัวให้เห็นก็ต่อเมื่อเขาตั้งใจให้เห็นนะพี่นะถ้าเขาไม่อยากให้เห็นคือเขาไม่ปรากฏตัวนะพี่นะครับ โอ้อากาศดีมาก ลมพัดเย็นมากพี่ๆ นะ ไปเดินทางกันต่อ ทุกคนครับ ก่อนขึ้นห้างผมจะขอนอนพักตรงหินสักครู่พี่ๆ รู้สึกว่า ตอนเนี้ย เราแบบอยากสบายใจกับบางเรื่องบางอย่างให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เดินป่าเนี่ย จะชิลจะผ่อนคลายมากๆนะครับทุกคนดู นอนตรงน้ำตกนะพี่นะแล้วก็เป็นหินที่สามารถนอนได้พอดีนะครับนี่เป็นไง โคตรชิลนะครับ ผมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่แบบ 100% นะพี่ๆนะไม่มีอะไรปรุงแต่งนะธรรมชาติล้วนๆนะครับ น้ำภูเขาต้นไม้อยู่กับผมทุกอย่างนะครับตอนนี้ เราแค่เสพติดมันให้มากๆแล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุข เดี๋ยวถ้าน้องอ่อมหายดีแล้วผมจะพาน้องอ่อมเดินป่าด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็คอยดูแลน้องตลอดนะเดี๋ยว ทุกคนรอชมคลิปเลยนะตอนนี้ผมพาลุงสมหมายไปหาน้องเสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะลงคลิปไปอีกไม่นานนะ อากาศดีมากพี่ FC อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบผมบ้างนะ นอนอยู่ท่ามกลางน้ำตก ที่ ผ่อนคลายมีเสียงน้ำเสียงนกนะเสียงลมผ่านนะทุกคน แล้วก็ผมเนี่ย ขอบคุณ ทุกกำลังใจแล้วก็พี่ๆ FC นะครับที่ support พวกเรามาตั้งแต่เริ่มทำคลิปแรกๆตอนนี้ผมทำคลิปได้2 ปี 3 ปีแล้ว <coughs> นะ ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ support พวกเรามาตลอดนะครับ บางคนมาใหม่ด้วยบางคนตั้งแต่เริ่มทำจนถึงวันเนี้ยยังติดตามอยู่ยังให้กำลังใจพวกเรามาทุกวันนะคอมเมนต์นะเข้ามาให้ความรู้ต่างๆนะที่ผมบอกไปนะว่า โซเชียลเนี่ยมีประโยชน์มากถ้าเราใช้มันเป็นแล้วก็เป็นการแบ่งปันความรู้ทาง ออนไลน์ที่ดีมากๆนะครับผมไม่เคยรู้อะไรมาก่อนก็รู้จักพี่ๆ FC นะครับผม โอเคทุกคน นะเดี๋ยวนอนพักก่อนสักครู่แล้วก็จะเดินทางไปห้างต่อนะครับผม พี่บีครับ ผมได้ยินเสียง
เออ
เหมือน เฮ้ย
ไหน ไหน
ใครวะ พี่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่โชคเหรอ
มึงเป็นใคร
พี่โชคเหรอ
มึงเป็นใคร
เดี๋ยวนะ พี่จำผมได้ไหมพี่โชค
ไม่เคยเจอ มึงเป็นใครกูไม่เคยเจอมึง
คนพี่โชคผัวของดาวเรืองนะ
เราเรื่อง
พี่โชคมาได้ไงเนี่ย ฮะ
อะไร
พี่โชคมาได้ไงอะ
มาได้ไง
เดี๋ยวก่อนนะพี่โชคมาหาใคร
ใครชื่อโชค
เอ้าทุกคนอะไรวะพี่โชคเนี่ยผมจำได้ครับผม ใครชื่อโชค พี่มาหาใครพี่
หา เมีย
หาเมีย
มาหาเมีย
หาเมียเขาวะ เมียพี่ไปเกิดแล้วนี่พี่ก็รู้นี่
ได้ไม่ไป
ทุกคนดาวเรืองไปเกิดแล้วนะ
เราเรื่อง บอกจะกลับมาให้มาตรงนี้
พี่ดาวเรืองไปเกิดแล้วครับพี่
เราเรื่องให้มารอที่นี่ ก็มารอที่นี่มาหาดาวเรือง
พี่เหมือนเขาแบบ
คิดถึงคิดถึงดาวเรือง
เขาเสียสติไปแล้วทุกคน พี่โชคเสียสติไปแล้วตอนเนี้ยเขาก็รู้อยู่ว่าดาวเรืองไปเกิดแล้วเขาก็
ดาวเรืองบอกให้มารอที่นี่
อำลาดาวเรืองเรียบร้อยผมแค่ไม่ได้อัปเดตคลิปนะแต่พี่โชคได้อำลาดาวเรืองแล้ว
รอดาวเรือง
แล้ววันนี้บอกว่าให้ดาวเรืองให้มารอเหมือนกับสติเขาไปแล้วพี่
ต้องมารอดาวเรือง
ตั้งแต่ครั้งที่ผมเคยเจอดาวเรืองแล้วดาวเรืองเล่าให้ฟังทุกอย่างว่าพี่โชคเป็นทหารแล้วดาวเรืองก็รอเราจนตาย
ดาวเรืองกำลังจะมา
พอพี่โชคกลับมาดาวเรืองไปเกิด พี่โชคกลับมาเป็นเหมือนดาวเรืองที่แบบ
ดาวเรือง มาถึงแล้ว
รอดาวเรืองแล้วก็เสียสติ
ดาวเรืองอยู่นี้ ใช่ดาวเรือง
พี่คุยคนเดียวละคนเดี๋ยวเราก็ไปหาพี่โชคกันพี่
ดาวเรืองนะ ดาวเรือง ดาวเรือง
พี่เขาเจอดาวเรืองคนเดียวพี่ดาวเรืองไม่อยู่แล้วพี่เขาเจอได้ไงวะ พี่โชค
ดาวเรืองไม่อยู่พี่ดาวเรืองไปเกิดแล้วพี่ มันเขากอดดาวเรืองอยู่อะทุกคน โอ้ โหใจเย็นพี่ดาวเรืองไปเกิดแล้วพี่ ก็ไปอยู่กับลูกกับพี่ลูกพี่ก็มีนะพี่ เชื่อพี่ พี่มีสติกับพี่ พี่มีสติที่จะลงไปเกิดแล้ว โยก ตอนนี้เราเรืองมาตายแล้วพี่ ไปสู่สุคติแล้วตอนนี้พี่เสียสติไปแล้วพี่ มันก็เห็นภาพพี่เห็นภาพดาวเรือง อยู่ตรงนี้อยู่กับเขา ทำใครดาวเรืองไม่ได้แล้วก็ทำให้เขาเสียสติ นะ ผิดหวังจะเป็นบ้าพี่ ชอบ ดาวเรืองไม่อยู่พี่ เที่ยวพี่พี่จะเรือง พี่ ผมไปเกิดแล้วพี่ ไม่มีดาวเรืองพี่ไปเกิดแล้วพี่ ไม่มีพี่ ผมตั้งสติพี่ตั้งสติก่อนผมตั้งสติ พวกไม่มีดาวเรืองแล้ว
พี่โชค โชค โอ้พูดก็ไม่ฟัง โชค โอ้ ผมบอกว่าดาวเรืองไม่อยู่แล้วพี่ไม่ฟังนะเขาบ้าไปแล้วทุกคน คือตอนเนี้ย ก็คือ พูดกันง่ายๆเลยว่าพี่โชคอ่ะบ้าไปแล้ว เสียสติไปแล้วคิดว่าดาวเรืองยังอยู่แล้วก็คิดว่าดาวเรืองเนี่ย ยังไม่ตาย ยังอยู่กับเขา เขาตามหาดาวเรือง ขนาดนั่งอยู่เนี่ยยังคิดว่าดาวเรืองอ่ะมาหาเขา ทำท่ากอดดาวเรือง ไม่เว้นกรรมอะไรก็ไม่รู้พี่นะ ทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย นี่นะครับทุกคนความรักเนี่ยทำให้คนเป็นบ้าได้นะถ้าไม่มีสติเนี่ย รักมากทุกคนนะเขารักมาก ซึ่งดาวเรืองก็รักเขามากเหมือนกัน แต่เขาต้องมาเสียคนรักไป ทั้งที่เขาไปทำหน้าที่อยู่นะกลับมาคนจะเสียใจหนักมากเลยพี่ ตอนนี้ดาวเรืองไปเกิดแล้วไปสู่สุคติแล้ว แต่พี่โชคเองที่ทำใจไม่ได้แล้วก็เสียสติจนตอนนี้เป็นบ้าพี่ โอ้ แล้วผมกำลังจะไปห้างพอดีเลยแล้วมาเจอเขา เขาแรงเยอะมากพี่เขาผลักผมเนี่ยเป็นรอยเลยนะ รอยเล็บหรือเปล่าไม่รู้นะ พี่โชค ดาวเรืองไม่อยู่แล้วพี่ พูดไปก็ไม่ได้หรอกนะ โอ้ทุกคน เนี่ยยังมีเรื่องเข้ามาเรื่อยๆนะ ตอนเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่าพี่โชคเนี่ย จะเป็น ภัยต่อคนอื่นหรือเปล่าเดินป่าเนี่ย เจอพี่โชคเนี่ยพี่โชคเสียตีใส่เนี่ย คิดว่าคนอื่นทำร้ายเมียเขาเนี่ย เดี๋ยวพี่โชคจะซวยอะไรโดนพวกทำร้ายเอาทุกคน โอเค ไปห้างกันดีกว่าพี่นะไม่รอละนะครับ ไม่ตามหาละตามหาคนบ้าเนี่ยไม่มีประโยชน์พี่นะ หาก็หาไม่เจอหรอกนะ พี่โชค โอ้คิดเรื่องของเขาอยู่ทุกคนนะ